สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ฟิสิกส์โอลิมปิกม.ต้นของเรานะครับ ก็วันนี้มาเจอครูนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นคลิปอันอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ครูเพราะว่า มี เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับครูต้องเข้าโรงพยาบาล ตอนนี้หายดีแล้วนะครับ วันนี้ เราจะเรียนเรื่องงานแล้วก็พลังงานนะครับ ครั้งที่แล้วแค่เรื่องงานเรื่องเดียวเนาะ ก็จะทบทวนไปเลยนะครับ งานของแรงคงตัวนะครับ งานคืออะไรนะครับ งานในทางฟิสิกส์นะครับ นั้นคือ สิ่งที่ได้เมื่อเราออกแรงกระทำนะครับ ในขณะที่เราออกแรงกระทำสิ่งที่ได้คืออะไรนะครับ ดูจากภาพเราก็จะได้ระยะการกระจัดของมันออกมานะครับ ดังนั้นพอเราเอาแรงไปคูณกับระยะการกระจัดนะครับ นั่นคืองานที่แรงกระทำนะครับ โดยระยะนั้นต้องมีทิศอยู่ในแนวเดียวกับแรงนะครับ มันถึงจะได้งานออกมา หน่วยของงานก็คือจูลนะครับ คล้ายๆกับพลังงานนะครับ ก็ อาจจะกล่าวได้ว่างานเป็นพลังงานที่แสดงออกมาอย่างเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราพูดถึงพลังงานเราก็จะมองภาพไม่ออกว่ามันมีลักษณะมีตัวตนยังไงนะครับ แต่ถ้ามองเป็นงานในทางฟิสิกส์นะครับ ถ้าเราออกแรงปั๊บเราได้การกระจัด อันนั้นคือพลังงานที่แสดงออกมาในรูปธรรมก็คืองานนั่นเองนะครับ งานก็คือ work นะครับ ตัวย่อของมันคือตัว W นะครับ หาได้จากแรงคูณกับการกระจัด ซึ่งแรงกับการกระจัดต้องมีทิศชี้ไปในทางเดียวกัน ถ้าชี้ขวาก็ขวาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ สูตรสั้นๆที่เราจะเขียนก็คือ W เท่ากับ F S นะครับ โดยที่ F กับ S มีทิศไปในทางเดียวกันนะครับ งานของแรงคงตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเราออกแรงนะครับ มันไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกันกับทิศทางการเคลื่อนที่นะครับ เราออกแรงดึงเฉียงๆนะครับ เราก็ต้องพยายามหาแรงที่มันอยู่ในแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่นะครับ เราก็ต้องแตกแรงนั่นเองนะครับ ถ้าแตก ออกในแนวแกน x นะครับ แตกออกแนวแกน y จะมีค่าลักษณะอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แตกทับมุมนะครับ หรือว่าใกล้มุมก็จะเป็น F คูณด้วย cos theta ที่เราออกแรงทำมุมอยู่นะครับ F sin theta เราก็ไม่ได้สนใจนะครับ แล้วพอเราออกแรงดึงนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ระยะกระจัด S นะครับ ฉะนั้นงานในกรณีนี้นะครับ ก็ต้องเอาแรงคูณกับการกระจัดที่อยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งแรงที่อยู่ในแนวเดียวกับการกระจัดคือ F cos นะครับ ฉะนั้น W ก็จะมีค่าเท่ากับ F cos theta คูณด้วย S นั่นเองนะครับ เวลาเราจะไปใช้งานหางาน โอเค จะไม่ใช่ F ตัวเดียวแล้วนะ ต่อมานะครับ งานของแรงที่ไม่คงตัวนะครับ ถ้าเราออกแรงกระทำวัตถุ แล้ววัตถุขยับ นะ แต่เราออกแรงเดี๋ยวมาก เดี๋ยวน้อย เดี๋ยวน้อย เดี๋ยวมากนะครับ มันไม่คงที่นะครับ เราจะไม่สามารถใช้สมการก่อนหน้านี้ได้ เราต้องอาศัยกราฟ สมมติว่ามีคนบันทึกกราฟในขณะที่เราออกแรงได้นะครับ เดี๋ยวก็มาก เดี๋ยวก็น้อยก็ว่าไปนะครับ อันเนี้ยต้องใช้กราฟนะครับมาช่วยด้วยนะครับ เอาออกแรงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวลดนะครับ เดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวลดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะดังกราฟนี้ขึ้นมา นะครับ กราฟนี้มีประโยชน์อะไรนะครับ กราฟนี้เราสามารถหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟของมันนะครับ ดังนั้นงานก็จะหาจากพื้นที่ใต้กราฟครับ แล้วไอ้เจ้าพื้นที่ใต้กราฟนั้นมันก็จะมีอยู่ฝั่งบนนะครับ แกน x แล้วก็ฝั่งล่างแกน f แล้วก็ฝั่งล่างแกน x นะครับ แกน y จะเป็นเป็นแกนของแรงนะครับ แกน x เป็นแกนของการกระจัดที่ทำได้ การหางานก็คือเอาพื้นที่ใต้กราฟมารวมกันนะครับ แต่ถ้ามาอยู่ข้างล่างต้องเอามาหักออกนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟหาได้เท่าไหร่นะครับ เอาลบฝั่งล่างนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งบนเหมือนกันก็เอามาบวกกันนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่เดี๋ยวก็สี่เหลี่ยมเอยสามเหลี่ยมเอยนะครับ เราก็พยายามแบ่งๆคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้งานออกมานั่นเองนะครับ นี่ทบทวนนะ ครั้งที่แล้วทำไปแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ ช้างหนึ่งเชือกออกแรงคงตัว หนึ่งร้อย นิวตัน ลากท่อนไม้หนักนะครับ โดยเชือกที่ช้างลากทำมุม หกสิบ องศา ลากไปได้ไกล แปด เมตรนะครับ จะได้งานกี่จูลนะครับ อันนี้ช้างออกแรงลากเอียงๆนะครับ หนึ่งร้อย นิวตันนะครับ แต่วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในตามไปตามพื้นนะครับ แกน x เราต้องหาแรงนะครับ ที่อยู่ในแนวแกน x ก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ที่จะเอาไปใช้งานหางานนะครับ โอเค ช้างลากมานะครับ ได้การกระจัดไปไกล แปด เมตรนะครับ นี่ S เท่ากับ แปด เมตรนะครับ เอาวิธีทำนะครับ เราก็จะได้ว่าจาก W เท่ากับ F cos หกสิบ คูณ S นะครับ ไม่ใช่ F ตัวเดียวแล้วนะ เนื่องจากว่า F cos เป็นแรงที่อยู่ในแนวแกน x นะครับ ชี้ในทิศเดียวกันกับ S จากนั้นเราก็ไปดูว่า F เฉยๆ มันคือเท่าไหร่ มันคือร้อยหนึ่งนะครับ ส่วน cos หกสิบ นั้นคือหนึ่งส่วนสองพอดีเป๊ะนะครับ คูณการกระจัดที่ได้ก็คือ แปด เมตร ฉะนั้นช้างตัวนี้นะครับ ก็จะได้งานออกมาเป็น สี่ร้อย จูลนั่นเองนะครับ ที่ทำให้วัตถุก้อนนี้นะครับ มันเคลื่อนที่ไปได้ แปด เมตรนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เด็กคนหนึ่งลากเลื่อนนะครับ ลากเลื่อนที่มีมวล หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ สมมติว่าเป็น เป็นสเก็ตน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เด็กคนหนึ่งลากนะครับ ไอ้เจ้าเลื่อนเนี่ยมวล หนึ่ง กิโลกรัมจากจุดหยุดนิ่งไปตามพื้นราบที่ลื่นด้วยนะ ความเร่งเป็น สอง เมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นตัว A นะครับ ถ้าเขาออกแรงนะครับ ตลอดเวลาทำมุม สามสิบเจ็ด องศาตามแนวระดับ เป็นเวลา หก วินาที ให้เราหางานออกมานะครับ คำว่างานเราก็ต้องไปดูว่ามีแรงเท่าไหร่นะครับ ได้ระยะเท่าไหร่ ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าออกแรงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าไปได้ไกลแค่ไหน ก็ต้องไปหาไอ้เจ้าสองตัวนี้มาก่อนนะครับ ฉะนั้นงานนะครับ ก่อนจะได้งานหาแรงก่อนนะครับ ต้องแตกแรงเป็น F cos นะครับ ในแนวแกน x F cos สามสิบเจ็ด แล้วก็ F sin สามสิบเจ็ด ซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกนะครับ โอเค พอมันเคลื่อนที่ไปได้ระยะ s นะครับ ไอ้เจ้าสองตัวนี้ที่เราต้องการนะครับ F cos สามสิบเจ็ด กับ s พอมาคูณกันปั๊บ มันจะได้เป็นงานที่ได้นะครับ โอเค ฉะนั้นนะครับ จาก W นะครับ เท่ากับ F cos สามสิบเจ็ด คูณ S นี่คืองานของเรา โอเค ฉะนั้นเราก็จะไปหา F cos ก่อนละกันนะครับ อ่ะ เราหา F cos สามสิบเจ็ด จากกฎของนิวตันครับ ข้อที่สอง เนื่องจากว่ามันมีความเร่งเกิดขึ้น เราก็จะได้ว่า ซิกมา F นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F นี่คือผลรวมของแรงที่อยู่ในแนวแกน x นะครับ มีแรงอะไรบ้างในแนวแกน x เขาบอกพื้นลื่นนะครับ มันก็จะมีแค่แรงเดียวที่ชี้ขวาก็คือ F cos สามสิบเจ็ด เท่ากับ เอ็ม เอ ตอนนี้เขาบอกมวลมานะครับ เขาบอกความเร่งมานะครับ เราก็จะรู้นะครับว่า F cos สามสิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สอง นิวตัน ต่อไปนะครับ เราจะหาว่ามันไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ เมื่อมันใช้เวลา หก วินาทีนะครับ ตอนแรกหยุดนิ่งความเร็วต้นไม่มีนะครับ เราก็จะใช้สมการการเคลื่อนที่นะครับ สี่ สมการนั่นแหละที่เราเคยเรียนมานะครับ มาหา S ออกมา ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเรามีอะไรมั่งนะครับ เรามี U นะ เรามี A นะ เรามี T นะ เราเราต้องการหา S นะครับ ฉะนั้นมันก็จะได้เป็นสมการนี้ครับ S เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับ u เป็นศูนย์ไปแล้วนะครับ พจน์นี้เราก็ตัดได้ไม่ต้องสนใจนะครับ เทอมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณ a ครับ a เป็นสอง t เป็นหกกำลังสองครับ จะได้เป็น s เท่ากับ สามสิบหก เมตรเอง โอเค เราได้ s เรียบร้อยนะครับ เราได้ f cos สามสิบเจ็ด นะครับ เราก็จะจับมาแทนค่า ฉะนั้นนะครับ แทนค่าปั๊บ f cos สามสิบเจ็ด นะครับ คือ สอง นิวตัน ส่วน s เฉยๆนั่นคือ สามสิบหก เราจะได้ว่างานมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง จูลนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะสนใจก็คือเรื่องนี้นะครับ เรื่องพลังงานกลนะครับ พลังงานคืออะไรก่อนนะครับ พลังงานเป็นความสามารถหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดการทำงานนะครับ พลังงานเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีพลังงานเท่าไหร่ เราก็ต้องลองทำงานดูว่าเราได้งานเท่าไหร่ พอเราทำงานออกมานะครับ มันก็จะเสมือนว่าเป็นการแสดงพลังงานที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรามองว่าเป็นเป็นพลังงานล่ะนะครับ มันจะมีสมการมีอะไรอธิบายไหม ก็มีนะครับ พลังงานมันไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือว่าทำให้หายไปเลยนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบ อาจจะเปลี่ยนพลังงานเคมีเป็นพลังงานกลนะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้าสลับไปสลับมา แต่เราทำทำให้มันเกิดขึ้นใหม่ไม่ได้นะครับ หรือว่าทำให้หายไปไม่ได้ พลังงานกลล่ะ พลังงานกลคืออะไรนะครับ พลังงานกลก็จะแคบลงมาอีกนิดนึง เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการขยับเขยื้อนของวัตถุ หรือว่าตำแหน่งของวัตถุนั่นเองนะครับ ก็มีหน่วยเป็นจูลเหมือนกันกับงานเลยนะครับ ดังนั้นงานกับพลังงานจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างแนบชิดสนิทเลยเป็นญาติกันเลยนะครับ มีหน่วยเดียวกันนะครับ พลังงานเนี่ยจะดูเป็นแบบนามธรรมนิดนึงนะครับ แต่ก็มีสมการในการใช้งานนะ ให้นักเรียนจดบันทึกหน้านี้นะครับ ส่ง Classroom นะครับ พลังงานที่เราจะเรียนมีอยู่ สาม ตัว มีอยู่พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ ก็จะหาได้จาก อี พี อี พี ย่อเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช นะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะครับ อี เอส นะครับ อี เอส ศักย์ยืดหยุ่นในที่นี้เราจะสนใจสปริงนะครับ เนื่องจากว่ามันยืดนะครับ ยืดหดได้ ยืดหยุ่นได้นะครับ หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ และก็สุดท้ายพลังงานจลน์ คำว่าจลน์เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะครับ คือมีความเร็ว เราก็จะเห็นว่ามันมีตัวแปรที่เป็นตัว v นะครับ ซึ่งเป็นความเร็ว ก็จะหาจาก อี เค นะครับ พลังงานจลน์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง จุดหน้านี้ส่งครูนะครับ ตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ นี่คือพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์เป็นพลังงานของวัตถุนะครับ ที่มีอยู่ในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ ฉะนั้นเราก็จะดูที่ความเร็วนะครับ ตัวอย่างรถบังคับมีมวล หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ วิ่งไปบนพื้นด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาทีนะครับ จะมีพลังงานจลน์เท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูจากสมการนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับ เรามี M เรามี V เราต้องการหา อี เค นะครับ พลังงานจลน์ จะได้ว่าวิธีทำนะครับ จาก อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เราก็แทนค่าตามตำแหน่งครับ เราจะเห็นว่าถ้ามวลเยอะนะครับ ถ้ามีความเร็วเยอะ พลังงานจลน์ก็จะมีค่าเยอะตามไปด้วย ตามสมการนี้นะครับ ฉะนั้นเอาเศษหนึ่งส่วนสองไปคูณ หนึ่งจุดสอง แล้วก็คูณด้วย สองกำลังสองก่อนครับ มันก็จะได้พลังงานจลน์ออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ สองจุดสี่ จูลนั่นเองนะครับ นี่คือพลังงานจลน์ที่กำลังเกิดขึ้นกับรถบังคับคันนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ พลังงานกลนะครับ ที่เป็นพลังงานศักย์นะครับ พลังงานศักย์มีอยู่ สอง อันนะครับ ศักย์โน้มถ่วง แล้วก็ศักย์ยืดหยุ่น อันนี้พลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์โน้มถ่วงจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของวัตถุเมื่อเทียบกับตำแหน่งที่ต่ำที่สุด เรียกว่าตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ก็เราดูที่ความสูงนะครับ ดูที่ความสูงแล้วกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าจากรูปนะครับ เป็นต้นมะพร้าวนะครับ จากโจทย์เขาให้ลูกมะพร้าวมานะครับกำหนดมวลก่อนนะครับ อันนี้ลืมกำหนดมวลขออภัยทีนะครับ ถ้ามีมวลสองกิโลกรัมนะครับ อยู่บนต้นสูงสิบเมตรนะครับ มีพลังงานศักย์เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ว่าระดับด้านล่างเป็นพื้นนะครับ นี่คือระดับอ้างอิงที่ต่ำที่สุดนะครับ สูงขึ้นไปนะครับสิบเมตร ถามว่าพลังงานศักย์เมื่อเทียบกันกับระดับต่ำสุดเนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่า อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช นะครับ G คืออะไร G คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ G มีค่าเป็นสิบนะครับ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วน H คือความสูงนะครับ H คือความสูงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ฉะนั้นพอแทนค่าออกมานะครับ เราก็จะได้ อี พี เป็น สองร้อย จูลนะครับ โอเค อี พี ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะนะณขณะความสูงเนี้ยนะครับ มีค่าเป็น สองร้อย จูล ต่อไปนะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่น เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในสปริงเนื่องจากว่ามันถูกทำให้หดนะครับ หรือว่าถูกทำให้ยืดออกนะครับ มีสภาพเปลี่ยนไปจากลักษณะเดิมของมันนั่นเอง ยืดก็ได้นะ หดก็ได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีสมการนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วจะมีคำว่า k นะครับ มีตัว k ตัว k คืออะไรนะครับ ตัว k คือตัวนี้นะครับ ค่าคงที่นะครับของสปริงนะครับ เราจะเรียกมันว่าค่านิดสปริง ตัว k นี้เป็นตัวที่บอกว่าสปริงนั้นนะครับ มันแข็งหรือว่ามันอ่อน ยิ่งมีค่าเยอะนะครับ หลายร้อย แสดงว่าสปริงตัวนั้นมันแข็งมากนะครับ ทำให้ยืดหรือทำให้หดได้ยากมาก แต่ถ้ามันมีค่าน้อยๆ แสดงว่าสปริงนั้นมันอ่อนนะครับ ทำให้หดทำให้ยืดได้ง่าย แต่เดิมนะครับ ยาว สิบ เซนนะครับ แล้วดึงออกนะครับ ให้ยาวเป็น สิบห้า เซนนะครับ ก็เป็น เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ เอฟ นะครับ เอ็กซ์ ไอ คือตอนแรกนะ เอ็กซ์ เอฟ คือตอนหลังนะครับ แต่เราไม่มีในสมการใช่ไหม แสดงว่าเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ นี้ต้องการหาพลังงานศักย์สปริงนะครับ โอเค เราก็จะได้ว่าผลต่างนะครับ จากความยาวเดิมนะครับ นั่นคือ ห้า เซนนั่นเอง สิบห้าลบสิบ นะครับ เหลือ ห้า ที่มัน ที่มันต่างไปจากเดิม เพราะว่าเรายืดมันออกนะครับ ฉะนั้นจากสมการนะครับ อี เอส เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ x คือระยะที่ยืดออกนะครับ ระยะที่ยืดออกนะครับ ผลต่างของระยะนะครับ คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ระยะที่ยืดออกไปจากเดิมเนี่ยนะครับ ระยะที่ต่างไปจากเดิมนะครับ คือ ห้า เซน เราก็จะได้ว่านะครับ k เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วน x คือ ห้า นะครับ แต่มันต้องคูณ สิบ กำลังลบสอง เนื่องจากว่ามีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับ หกสิบคูณยี่สิบห้าคูณกับ สิบกำลังลบสี่นะครับ ซึ่งจะมีค่าเป็น หนึ่งพันห้าร้อยคูณสิบกำลังลบสี่ จูลนั่นเองนะครับ นี่คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นที่สะสมอยู่ในสปริงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็รู้จักพลังงานทั้งสามตัวนี้แล้วนะครับ ครั้งหน้าเราก็จะไปดูว่าพลังงานสามตัวนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะครับ สร้างขึ้นใหม่ไม่ได้นะครับ ทำให้หายไปไม่ได้ แต่มันจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นอาจจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์อาจจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง หรือโน้มถ่วงเปลี่ยนมาเป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็ได้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งงานที่ทำที่ให้ทำส่งนะครับ ก็ขอบใจนักเรียนที่ฟังนะครับ สวัสดีครับ